สตูลเราก็มีแล้วนะ ตู้ขายของอัตโนมัติของเซเว่น
สวัสดีค่ะป้าโมนาอยู่ที่โกบอลนะคะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูตู้เซเว่นที่มีสายพานแห่งแรกของจังหวัดสตูลไปกันค่ะ
วันนี้พี่โมนาอยู่ที่ Global House นะคะ บ้านควร แล้วก็เดินไปซื้อของบังเอิญเหลือบไปเห็นตู้เซเว่นน่ารักน่ารัก และนี่ก็คือตู้ขายสินค้าอัตโนมัติของ 7-11 ค่ะ ลองกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้ป้าโมนาอยู่ที่หน้าตู้แบบมีเมนูนะคะ เลือก เอาอะไรดีคะ เอาไส้กรอก ลองดูนะคะ แล้วทำไงต่อ
พี่จะชำระกับอะไรเอ่ย
ชำระอะไรเอ่ย เงินสดเอาลองดูเงินสดดูนะ
กับวีซ่า อาค่ะ
เงินสด
พี่ก็ใส่ไป
29 แล้วก็ใส่ 29 ในช่องไหนคะ
ช่องนี้ใส่แบงค์ช่องนี้ใส่เหรียญ
โอเค นะ โอเคใส่ไป ปั๊บ มันก็บอกว่า ก็มาด้านนี้ วันนี้นะคะ มีของป้าโมนามาแล้วนะคะที่รัก แล้วมันจะออกทางไหน อ๋อรอไฟสีเขียวนี้เหรอคะ
แล้วก็ดึง
แล้วก็พอนั้นก็เปิด แล้วก็เปิด ปั๊บ อ๋อโอเค นี่นะคะได้มาแล้ว แล้วทีนี้ก็ อ๋อ ตรงนี้มีเงินทอน โอเค แล้วก็ไปอุ่น เอาเลย ดีมาก โอเคนะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะ
ทราบไหมคะว่าไอ้เจ้าตู้ขายสินค้าเนี่ยเซเว่นเป็นผู้ติดตั้งเองนะคะ โดยใช้เนื้อที่แค่2 คูณ 2 ตารางเมตรเท่านั้น โดยเซเว่นเขาจะออกสำรวจเองนะคะว่า จุดไหนคอนโดไหนที่มีโอกาสขายสินค้าได้มากขึ้นนั่นเอง จากนั้นเซเว่นจะเป็นผู้ติดตั้งตู้ให้แบบไม่มีค่าใช้จ่าย ให้บริการอาหารเครื่องดื่มรับชำระเงินสดพร้อมเพย์บัตรเครดิตทรูมันนี่ทุกสิ่งอย่างนะคะ เจ้าของพื้นที่ที่ให้ตั้งตู้เนี้ยเขาก็จะได้ค่าเช่าเป็นรายได้นะคะ พี่โมนาเป็นคนบ้านนอกนะคะ เห็นแล้วก็ต้องลองค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย